ครัวระเบียงน้ำจ้า จะพาทุกคนมาทานข้าวที่ครัวระเบียงน้ำนะคะ ร้านลับที่ไม่ลับจ้า แถวนนทบุรีค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ อร่อยเลิศ กับคุณหลีดด้วยนะคะ โอ้เมนูแนะนำเมนูพิเศษ ราคาโอเคนะคะ ไม่แพง ไปค่ะ อ๋อบรรยากาศดีค่ะ วิวดี เห็นสะพาน มีห้องแอร์ด้วยนะคะ บรรยากาศดี มีล่องเรือทานข้าวด้วยดูท่าทาง มีเรือจอด
ฉันจะให้หลานฉัน
เมนูร้านจ้า
ของค่าเรียน หลานที่ลำพูนอ่ะ
อ๋อ
ฉันจะใช้เงินสดให้หมด
บางเมนูก็ถูกบางเมนูก็แพง
มีน้ำอะไรจ๊ะน้ำเปล่า
ช่วงรอข้าว รออาหาร เราเดินชมวิวไปพลางๆค่ะ บรรยากาศในร้าน อันนี้อะไรอะ ยาดม พวกสมุนไพรต่างๆพิเศษ มีขวดเหล้าน่ารัก บรรยากาศดีค่ะ แต่ราคาอาหารก็ ไม่เบานิดนึง
ก็อย่างนี้เลยถึงจะสนุก
ข้าวเก๋มากเลย
เออ คือโพสต์
โอ้
เอาสนุก
อืมพี่หน่อยขอบคุณค่ะ
โอ้ปลา
ต้องให้ปูถ่ายสวย
จานใหญ่มาก
แล้วพี่ต้อมก็
โอ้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 โอ
ถือจาน เล่นค้ลิป
โอ้ย พร้อมกับวิวสวยๆจ้า
โต๊ะ
ก็จริงๆก็ถือว่าไม่แพงนะ
ไม่แพงหรอก 250 ใช่
ถ้าดูปริมาณแล้วอะ
กินไปจนหวยออกอะ
อันนี้คืออะไรคะปลาหมึก
ใช่ไหมเราจะเอาถุงก๊อบแก๊บออก
ปลาหมึก
ปลาหมึกอะไรทอด
ปลาหมึกกระเทียม
กระเทียมค่ะ
ปูไปวางตรงโต๊ะเก้าอี้นั้นได้ไหมคะ
อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรป
วางเก้าอี้
ตรงนั้นก็ไม่ได้ใช่ป่ะ
ลากระพงสมุนไพรเหรอ
ไม่เพราะพี่จะเอาไว้ถ่ายรูปเซลฟี่
ค่ะปลากระพงทอดสมุนไพร
ได้ไหมมีที่ป่ะ
ปลากระพงทอดสมุนไพร
ไม่งั้นเดี๋ยวจะมาไว้
อันนี้ผ้ากุ้ง มันคือผ้ากุ้งเหรอ อันนี้น้ำพริกไข่ปู
น้ำพริกไข่ปู
จืดๆเอ้ย
เวลาชมคนไงคนแบบพนักงานอย่างเงี้ย ได้กำลังใจเล็กๆน้อยๆ
แกงส้มไข่ปลาริวกิวจ้า
พูดไม่เร็วที่
นี่จะชิมอะไรคะอันนี้ผ้ากุ้ง
กุ้ง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ซีฟู้ดน่ากินมาก
ให้เราชิมก่อนใช่ไหม
วันนี้เพื่อนสวยต้องถ่ายเพื่อนคนแรก
โอเค ยอมรับเลยว่าสวย
ที่เหลือกลับบ้านได้ที่เหลือไม่ต้องถ่าย
สวยไปหมด
ให้เพื่อนคนนี้ตลอดเลยนะ
สวยไปหมดนะคะ
เขาบอกว่ากินกับซีฟู้ดเดี๋ยวเราจะกินแบบนี้
หั่นครึ่งก่อนนะคะ
มันมืดอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
ต้มยูยี่ระเบียงดาว
กลมกล่อม เปรี้ยวๆหวานๆกุ้งแบบสดมากอืม
ผ้ากุ้ง นะคะ
กุ้งก็หวานค่ะ
นี่เลยผ้ากุ้ง ปลาหมึกค่ะค่ะปลาหมึกมาแล้ว ปลาหมึกทอดกระเทียม
พี่ต้องกินแล้ว
หนวดเป็นหนวด
เขาให้จิ้มกับ
ดูจ้านไหนถ่ายไหม
ซอสพริกนะคะแต่ว่าไม่จิ้มค่ะจะจิ้มกับซอสพริกไม่ใช่ซี
ซีฟู้ด
ฟู้ด
<laughs> เรียกผิดเรียกถูก มุมนี้สวยอะวิวสวยมากเลย
อืมอร่อยมากเลยปลาหมึกสด ค่ะ
อ่ะ
เข้ามาเปล่าวันนี้
ชิมน้ำพริกปู
อันนี้เป็นน้ำพริกไข่ปู อืม กลิ่นไข่ปู กลิ่นแล้วก็ได้ตัวปูด้วยเนาะ ตรงไข่เนาะอืม
เรื่องนี้คืออะไร
อร่อยค่ะ น้ำพริกไข่ปู
นี่ค่ะน้ำพริกไข่ปู
กลาง ชิม เนี่ยพี่ต่อถ้วยมาค่ะ
อันนี้ปลากระพง
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพี่ตักเอง
ปลากระพง สมุนไพร เลือกเอาถ่ายเอาไหน
อืมเรียบร้อย
กระพงสมุนไพรมันเหมือนแบบ กระพงราดซอส มะขาม
อ๋อแต่น้ำมันเหมือนน้ำมะขามเลยนะ
ใช่ไหม น้ำมันเหมือนราดซอสมะขามอ่ะมันไม่เหมือนสมุนไพรอืม
นี่ค่ะหน้าตา
หน้าตาแต่ว่ามีอันเนี้ย
เหมือนซอสมะขาม
อ่าใช่เหมือนซอสมะขามแต่มีสมุนไพรโรย ขออีกทีได้ไหมคะ
แล้วเป็นยังไงคะ
ก็อร่อยดีค่ะ ก็แบบเหมือนกิน ซอสมะขามอ่ะ เหมือนกุ้งซอสมะขาม
ก็แค่เป็นปลากระพงซอสมะขามแทน
อืมอืมอืมใช่ ทำหก
แต่อร่อย
อร่อยอร่อย ปูไม่ไข่ปูพูดผิดน้ำพริกไข่ปู
เวลาเราชิมจ้า เราจะชิมแกงส้ม
เดี๋ยวเราจะมี
เอาตายแล้วรายการ
อะไรนะ
กินบรอกโคลี่เราจะมาตีกัน
ตีกัน
แกงส้มปลารีกิว
ส องช่องมาตีกันนะคะ
อืม โอเค ได้อยู่ โอเคค่ะรสชาติโอเค
ฮะอร่อยมากๆแซ่บ
อะไรนะ อะไรคะที่อร่อย
เนี่ยค่ะน้ำพริกไข่ปู อร่อยจริงๆแซ่บ
เหมือนกัน
แซ่บมากๆ
หมายถึงรสนะ
อร่อย แซ่บอร่อยเลยอ่ะอร่อยแบบเกินคาด
ลืมกินยาแล้วฉันน่ะ
การันตีโดยชนิดา
ชนิดา การันตีโดยชนิดา
จะชิม อะไรวะ
คือจะให้ส่งมาฮาร์ดดิสก์มาตั้ง 2-3 อาทิตย์แล้วไม่เอามาให้เราจะไปใส่ข้อมูลเราไง
ผ้ากุ้ง แต่อันนี้เอาสมุนไพรก่อนค่ะ
ฮาร์ดดิสก์อีกอันไม่รู้ไปไหนละ
อืม
จะคืนฮาร์ดดิสก์เขาไง
มันมีแต่มันต้องหา
ฮาร์ดดิสก์เหรอหรืออะไร
ปลาสั่งข้าวจาน
ตัวเล็กๆอะอย่างเงี้ย
เปรี้ยวๆความสมุนไพร
แล้วความจุเยอะไหม ไอ้ความ
อร่อยค่ะ
ความจุที่ฉันเยอะๆฉัน
อร่อย ชิมปลาหมึกทอดกระเทียมจ้า
ต้มมาแกงส้มมา ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพี่ตักกินกินอ่ะตักเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ปลาหมึกคือสด ดีงาม งามดีงาม ลองชิม น้ำพริกไข่ปูค่ะ อืม อืม ส้อมจะร่วงขอจับส้อมกันนะ อร่อยค่ะ อร่อย ว่าอร่อยทุกอย่าง มาได้นะคะ ก็ดีงามค่ะ
หวานเนาะ ลองยังแกงส้ม
นี่เรามาตอน กี่โมง
เที่ยง 8 โมงกว่า
ประมาณ
ถึงเที่ยงแล้วถึงเที่ยงพอดี
ประมาณเที่ยง ก็ยังแบบ ร่มรื่นเย็นสบายอยู่ค่ะไม่ร้อน บรรยากาศค่ะ
มีแต่คนเข้าแอร์เรานี่แหละไม่เข้า
แล้วเรามาชิม
บางทีก็เป็นเพราะรีสอร์ทแบบไหนก็มี
ปลากระพง สมุนไพรกันค่ะเพื่อนบอกว่าเหมือนซอสมะขาม
หลายเรื่อง
ลองชิม
ขอข้างบ้าน
อืม เหมือนซอสมะขามจริงค่ะ แต่อร่อย อร่อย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  น้ำพริกไข่ปูจ้า ไข่ปูเน้นๆ
ไม่เผ็ด เอาเองเอาอะไร จะลองไหม ไข่ นานมากไม่ได้เลย
อร่อย โซนห้องแอร์ค่ะ จะนั่งในห้องแอร์ก็ได้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศในห้องแอร์ ร้านออกรายการครัวคุณต๋อยด้วยนะคะ มาสดๆกุ้งสดๆตัวโตๆ มาค่ะปลากระพง มีปูด้วยนะคะ